สำหรับใครที่มีลูกหลานเป็นเด็กเล็กๆอยู่ที่บ้านนะครับห้ามคลาดสายตาเด็ดขาดเพราะว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้พี่ชายอายุสิบสี่เอาขนมแบบขนมอบกรอบ
ค่ะ
ให้น้องสาวอายุแค่ขวบเดียวกินครับปรากฏว่าขนมติดคอเดชะบุญคุณตาเนี่ยเคยเป็นกู้ภัยมาก่อนก็เลยเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีรอดตายหวุดหวิดเลยครับ นี่คือโฉมหน้าของคุณตาชื่อว่าตาจวนปิ่นสกุลนะครับเป็นคุณตาของเด็กหญิงอายุหนึ่งขวบคุณตาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นได้ยินเสียงหลานชายอายุสิบสี่ตะโกนบอกว่าขนมติดคอน้องก็เลยรีบวิ่งไปดูตนเนี่ยเคยเป็นหน่วยกู้ชีพมาก่อนพอเข้าไปดูหลานตอนนั้นเห็นสภาพยอมรับเลยว่าตกใจมากเพราะว่าหลานสาวเนี่ยไม่หายใจแล้วนอนแน่นิ่งไม่รู้สึกตัวเลยก็เลยตัดสินใจเอามือข้างหนึ่งประคองอกหลานเพราะว่าอายุแค่ขวบเดียวครับตัวยังเล็กอยู่เลย
ค่ะ อืม
มือข้างหนึ่งประคองอกอีกมือมืออีกข้างเนี่ยทุบหลังตามวิชาที่เคยอบรมมาก่อนจนหลานเนี่ยรู้สึกตัวก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
คุณตาบอกเลยนะว่าถ้าเกิดไม่เคยอบรมการปฐมพยาบาลมาก่อนหลานอาจจะเสียชีวิตไปแล้วครับ
ผมก็ปฏิบัติตามไอ้ที่เรียนมาใช่ไหมเป็นกู้ชีพแต่ก่อน เอามือซ้ายนี่แนบหน้าอกแล้วก็ มือขวานี่ กระทบหลังตบหลังจะได้ให้ไอ้เศษที่ติดคอออกมา
ด้านนางสมจิตปรุวันธรรมปรุวันรำนะครับอายุห้าสิบสามปีเป็นยายของเด็กหญิงที่ขนมติดคอก็เล่าว่าตอนนั้นเนี่ยคุณยายเห็นหลานชายอายุสิบสี่ปีซึ่งเป็นพี่ชายของเด็กหญิง พี่ชายเนี่ยซื้อขนมมากินนะเป็นขนมอบกรอบคุณยายก็เตือนไปแล้วนะว่าอย่าเอาขนมนี้ไปให้น้องกินนะเพราะน้องขวบเดียวครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กินไม่ได้นะ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่นาทียายบอกว่าได้ยินเสียงหลานชายตะโกนมาบอกว่าขนมติดคอน้องคุณยายก็รีบเข้าไปดูแต่ตัวเองก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเห็นแค่หลานที่นอนแน่นิ่งไปแล้ว
ค่ะ
เคราะห์ดีที่สามีเนี่ยเข้ามาช่วยปฐมพยาบาลถือว่าโชคดีมากๆที่สามีเคยเป็นหน่วยกู้ชีพมาก่อนนะครับ
อืม
ต้องตักเตือนกันด้วยนะครับ
ค่ะ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
เนี่ย โอ้พี่ชายนี่ก็ห้ามแล้วนะยังเอาให้น้องกินอาจจะหวังดีอยากให้น้องลองชิมแต่แบบอันตรายนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องอยู่ในสายตาสำหรับเด็กเล็กๆนะครับ
ใช่ค่ะ